เฮ้พี่น้องเอ้ย เฮากำลัง อ่า เอาน้ำมาถวาย ให้ หลวงพ่อเพิ่นเนาะ ฝน ตกเนาะ เพราะว่าเฮาเห็นเพิ่น อ่าทางบ่าวเวียงมาเห็นเพิ่นตอนมา เก็บลูก ไม่มีคนอยู่เหรอ ฮะ อยู่เหรอ อยู่ไหม
อยู่ นะ
ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน เบิดสมองสุบอนเนาะว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกทีหนึ่งพี่น้องมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไชใจเกินร้อยอีกแล้วพี่น้องเนาะ วันนี้ทางบ่าวเวียงเองก็อยู่ทางบ้านโคกป่าบายอยู่ทาง อ่าป่าซ่าเนาะพี่น้องเนาะก็เห็นทางงาน พระธุดงค์รูปหนึ่งไปนอนอยู่ป่าซ่านี่พี่น้องเว้ย ก็ เพิ่นมาแต่ทางใดเดี๋ยว อ่าสิเข้าไปถามเพิ่นอีกเทื่อหนึงเนาะพี่น้องแล้วพอดีสิเข้าไปเก็บทาง ลูกทางหยังอ่าพอน้องบันเลยพี่น้องแล้วก็ มื้อนี้กับห่วยกับผู้บ่าวเวียงมาผู้เดียวก็สิบ่กล้าเข้าไปดอกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งแล้วก็ได้ซื้อ น้ำเนาะมาถวายเพิ่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะ เนาะพี่น้องเนาะ อืมเข้ามา ว่า เพิ่น เพิ่นเสียหญ้าออกเป็นทางเนาะพี่น้อง เสียหญ้าออกเป็นทางนะเพราะว่า เพิ่นเฮ็ด อืม เพิ่นเสียออกบ่อนเพิ่นย่างพี่น้องเอ้ย อืม อืม พี่น้อง บ่อนเพิ่นนอนเนาะ เพิ่นมานอนอยู่แบบนี้พี่น้องคนมาเบิ่งเนาะ อืม เด้อๆๆบ่อนเพิ่นพักเพิ่นเซาพี่น้อง อืม ตอนนี้เพิ่นยังไปเก็บลูกอยู่เนาะพี่น้อง
ก็พี่ได้ป่าใหม่
มีแค่ไฟฉายอันเดียวกับเทียนนี่
มีกี่จุ่มมาเบิดได้เดียว
อืม
บ่ได้มันไปฮอดในหา
นี่ มันอยู่กันนอนเพิ่นพี่น้อง เนาะ
เนาะพี่น้องก็ ตอนนี้ก็แบบว่า มาเก็บ ลูกหรือว่าท่อนลูกทำตามศาสนาหรือว่าฮีตคองประเพณีนี่ก็คือว่าเป็นปราสาทเนาะ ปราสาท ปราสาทพี่น้องผมเมื่อกี้นี่ บ่าวเวียงได้เดินเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะก็ได้ เจอกับพระธุดงค์ที่เพิ่นมาจำศีลหรือว่าแผ่เมตตาหรือว่าภาวนาอยู่ อ่าในปราสาทบ้าน โคกป่าวายเนาะพี่น้อง พอดีเห็นเพิ่นอยู่หันเนาะเดี๋ยว อ่าถ้าจบงานนี้แหละทางบ่าวเวียงสิ ไปเอาน้ำมาถวายให้เพิ่นพี่น้องเลยเพราะว่าหากระหู้ว่าเพิ่นอยู่นี่มาโดยเห็นควันไฟเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ตอนนี้ก็คือว่า แขกคนญาติพี่น้องเพิ่น มาแล้ว ก็อยู่ ถนนอยู่ริมทาง เนาะพี่น้องเนาะ ใกล้ทาง อืม อืม
สีชมพูกันได้ตู้
<laughs> สวัสดีเด้อครับโดย
สบายดี บ่าวเวียงเนาะ
อ่า พี่กระทังบ่าวบอยนี่ สบายดีเด้อบ่าวบอย พี่เอก อ่าโดยเคยไทยมาช่วยงานทั้งฝั่งลาวพี่น้องไง <laughs> อ่าช่วยงานอ่าแจกข้าวหาพ่อน้องบันเนาะ จนจนอยู่เพิ่นก็อยู่จนแบบว่าสิจบพี่น้องไง อยู่จนจบนั่นแหละพี่น้องเนาะ อ่าเสียงตู้จำทางน่ะพี่น้องไง มีแต่เบสเนาะ แต่เฮาก็คือว่ารอก่อนพี่น้อง ผู้ทางพุ่นก็เพิ่นกำลัง เอาแบบบ้านบ้านมาให้มามอบให้พ่อน้องบัน อ่า เนาะพี่น้อง เบิ่งต่อไปพี่น้อง เนาะ เดี๋ยวเฮาจัง มาบ่บ่บอย มาจำศีลภาวนาน้ำหลวงพ่อเพิ่น
ไม่กล้าไม่กล้า
อ๋อไม่กล้า
ไม่กล้า
ไม่
เฮ้ย
รับรองเมียไม่ดุเลย
โอ้ไปไปพ่อบอยเจ้าเป็นเคยนะพี่ไปหามแม่เคยบ่ไปหามมันนี่ โอ้ยบ่บอยนี่ อืม มาเบิ่งทางนี้อีกหนึ่งพี่น้อง อ๋ออยู่ใกล้ทางเนาะ ริมทาง
เดี๋ยวผ่ามามาปาดรถปาดเจ็บๆนะ
มาทางนี้ก่อนพี่น้อง เนาะ กระดูกเรือลายดิพี่น้อง อ่ะ อืม เนาะพี่น้องเนาะ อืม เอาเบิ่งถ่าย ให้ซีเบิ่งเนาะพี่น้องตามฮีตคองประเพณีพี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังมั่งหัวมั่งหยังอยู่ อืม อืม <laughs> อ่ะ อยากถึกเลขบ่ เอาไง อืม คนญาติพี่น้องเพิ่นได้พี่น้องเลย มาเฮ็ด ตามพิธี คือว่าทางเขาเวียงกับอ่าพี่เอกเพิ่นก็มาตั้งแต่เมื่อวานเนาะก็เข้าไปทางเฮือนเพิ่นก็คนบ่หลาย เลยทางบ่เวียงบ่ได้ถ่ายแต่ว่าเป็นแม่น้องมินตาเพิ่นถ่ายอยู่พี่น้อง ถ่ายคลิปมาเมื่อวาน มายามค่ำ แต่มื้อนี้ก็ตอนเย็นก็สิเข้ามาอีกเทื่อนึง เดี๋ยวเฮาอัน ทำ หน้าที่ตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะออกไปซื้อน้ำมาถวายอ่า ทาง นั่นเพิ่นอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะทางพระธุดงค์เพิ่นมาแต่ทางใดเฮาก็ยังบ่ได้ถามหลวงพ่อเพิ่นซ้ำพี่น้องเมื่อกี้ อืม พี่น้องเอ้ย ใหม่มันใหม่บ่เบิดมันใหญ่เกินเนาะพี่น้อง อืม เดี๋ยวเราออกมาทางนี้ก่อนพี่น้องงานเราเบิ่งทางนี้ก่อนเนาะ อืม เดี๋ยวรอพระหรือว่าอัญญาครู อ่าเพิ่นเก็บเนาะพี่น้อง อ่า น้องเอ้ย นี่ก็ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง อ๋อ บอกคือกันพี่น้องเอ้ย มันเปิดเพลงเนาะ ยาคูเพิ่นยังบ่มา รอยาคูบ่ ฮะ รอยาพอ อ๋อ รอยาพอมา
ให้ไปลำเนี่ยพอ ตานามั้ง
อืมเนาะพี่น้อง เพิ่นกำลังเอาลง เอารถออกก่อนเด้อ อืม อืม หลวงพ่อเพิ่นเข้าไปเบิ่งหลวงพ่ออยู่ในมื้อ นะพี่น้องอยู่ทางในเพิ่นอาจจะเข้าไปทักทายหรือว่าไป อ่าให้มาจัด งานนำกันหั่นแหละพี่น้องกันผู้ทางผู้ ก็หลายอยู่เนาะหลายคนอยู่พี่น้องกัน อืม เพิ่นเดินออกมาแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ามีทาง ครูบาหรือว่าญาพ่อเพิ่นอยู่ทาง วัด
เพิ่นไปเชิญออกมาบ่
เนี่ยเพิ่นเข้าไป เชิญเอาพระธุดงค์ที่ว่าเพิ่นมาพักอยู่นี่ ว่าทาง บ้านเฮาเนาะก็บ่เคยเห็นว่าซั่นซะเพิ่นมาแต่ทางอื่นว่ามาแต่ภูเขาคุ้ยเพิ่นว่าเนาะบ่ครับ
แม่นมาแต่ภูเขาควาย
อ่า ภูเขาคุ้ยอยู่ทางใดบ่ครับ
โอ้ก็ภูเขาควายเป็น
ไก่
ที่ดังที่ดังมีมีชื่อดัง
ใช่ดังด้วย
ดังนะภูเขาคุ้ยเนาะ
พระ
ดุด้วย
เออ
ใช่พระดังๆอยู่ประเทศไทยก็มาจบอยู่นี่หลาย
อืม อืม
อืม
จบ
อืม
กาแน่จบชีวิตแน่ก็มี อยู่ภูเขาควาย
นั่นน่ะ อืม เนี่ยพี่น้อง อืม
เอาใกล้แล้วบ่ได้เลย
อืม
โอ้ยอยู่ไม่ตู้ ใกล้คงไม่นะมาให้คงไม่ คงไม่ มันเริ่ม
อืม
มาบักอยู่เลย
อืม ไปไปเข้าไปเบิ่ง
มากกว่าที่เขาแปลก
บ่ได้แปลกแล้ว
แต่นะเขาเงินเขาไปบ่ได้เขาเนาะไป ตั้งคนเก่งนี่จ้ะ
เข้ามาทางนี้พี่น้อง หาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละบ้านคือกันบ่ อืม ทางพี่เอกก็เข้ามา เหมือนกัน พี่มามาเข้าทางนี้ ขออนุญาตเดินผ่านเด้อ
นี่ใช่ก็ใช่นี่ก็เดินกันถึงว่า แล้วเราจะมุน มาทั้งสาม มาพี่แล้วครับ
ลูกยังได้ดีเนาะพี่น้องเนาะ
เก็บลูกเออลูกหลานใช้มัน
แค่ลูกหลานเด้อเพิ่นเข้ามา
หัวก็อยู่นี่แหละหัวกระไร ไม่ใช่
เดี๋ยวเวียงจะสิเก็บน้ำเพิ่นพี่น้อง
ถ้าอยู่ที่อันตรายเด้เนาะ
หลายคนเก็บ
เอาไปยัง
บ่แม่นบ่ตัว
นี่แหละ
เก็บผู้อันผู้ใดนี่แหละ
มันเด้อ
เรียกนั่นเบิดทุกคน เออมัน เป็นยังกับเขา
กล้วยนี่หันกล้วยเพิ่นน่ะ
ให้คนอื่นเข้าไป
ดำโลกนะ
หลายคนพี่น้อง
กล้วยมันสิถมนะ ว่าวางนอก มันสิถม
เอา
นั่นจะเอาไม้ออกเลย
อยู่ดิอยู่นู่นเนาะเสามุ่งคนกัน
เฮ้ยไปตู้บ่น่ะ
อืม
ต้มน้ำต้มในนู่น
เออ
เครื่องใส่หลาย
มีประโยชน์แบบนี้เนาะ
ร้อยนั่งเรียน
เข้ามารับเลย
บ่รับโรคเลย
รับซื้อได้สามารถไปรับซื้อได้
บ่รับเนาะ
เนาะ ประมาณนี้เด้อเนาะบ่าวเวียงเองก็สิ ขอจบลงไปก่อนพี่น้องเอ้ย ก็ ขอบคุญขอบคุณเนาะ เอฟ ซี หักแพงเบิดสุขุสุคนเข้ามาเบิ่งมาชมพี่น้อง มาติดตามคอยกดไลค์กดแชร์แต่ต้นเสมอมาพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ให้เพิ่นหลายคนแฮงเนาะมาเก็บช่วยกัน เก็บลูกเนาะบ่าวเวียงขอจบลงไปก่อน พบพ้อในคลิปต่อไปนั่นแหละ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ